มาต่อกันนะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำฟังก์ชันการเปิดปิด Relay นะครับ ก็คือตรง manual เนี่ย เวลาเรากดปุ่มโอเคนะครับ ถ้าเราเลือกเมนูนะครับ แล้วก็มาที่ manual เนี่ย แล้วเรากดปุ่มโอเคนะครับ มันควรที่จะ toggle เจ้าตัว Relay ตัวนี้ ก็คือเป็นการเปิดปิดแบบ manual นั่นเอง วิธีก็คือเราจะสร้างตัวแปร global 1 ตัวนะครับ ผมจะไปที่ไฟล์ global.c++ นะครับ แล้วก็ผมจะสร้างตัวแปร 1 ตัวนะครับ เป็นตัวแปรประเภท int นะครับ ผมจะบอกว่าตัวแปรตัวนี้เนี่ยชื่อว่า g underscore นะครับ relay state นะครับ ก็บอก state ของ relay นะครับ ก็ใช้ตัว g นำหน้านะครับ เพราะว่าเป็นตัวแปร global นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าเราต้อง extern มันด้วยนะครับ ผมก็จะ extern ตัวแปรตัวนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยในไฟล์ main ของเรานะครับ ผมก็จะ จากนั้นนะครับในไฟล์ main ของเรานะครับ ผมก็จะเช็คก่อนนะครับว่าเราประกาศ pin mode หรือยังนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้ Relay ถูกไหมครับ Relay ของเราเนี่ยมันจะต่ออยู่ที่ pin 9 นะครับ ก็ผมก็จะ pin mode นะครับ แล้วก็ relay out นะครับ output นะครับ ก็ประกาศ pin mode relay เป็น output นะครับ จากนั้นที่ loop นะครับ ผมก็จะสั่ง digital write ผมจะสั่ง digital write นะครับ แล้วก็ write ที่ pin relay out นะครับ ก็คือตลอดเวลาเนี่ยให้เขียนค่า relay นะครับด้วยค่า relay state นะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครนะครับ หรือว่าหน้าไหนเนี่ยต้องการที่จะเปิด Relay นะครับ ก็แค่ไปเปลี่ยนเจ้าตัวแปร relay state ตัวนี้นะครับ ถ้าอยากให้เปิดก็เป็นเลข 1 ถ้าเกิดว่าอยากให้ปิดก็เปลี่ยนเป็นเลข 0 ซะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรากลับมาที่หน้าเมนูนะครับ ก็เมื่อไรก็ตามนะครับที่ผมกดปุ่มโอเคนะครับ ก็คือตรงนี้เนาะเราเช็ค button index เท่ากับ 0 ใช่ไหมครับ ใน button menu screen ใช่ไหมครับ ผมเช็ค button state เท่า index เท่ากับ 0 อันนี้คือถ้าเรากดปุ่มซ้ายใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้ากดปุ่มขวาเราจะบวก menu index ใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้ากดปุ่มที่ 2 ก็คือเราจะ cancel ก็คือย้อนกลับไปที่หน้า home ถูกไหมครับ จากนั้นถ้าเรากดโอเคก็คืออยู่ใน else นะครับ เมื่อเรากดโอเคเนี่ยเราจะต้องเช็คก่อนนะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่เมนูอะไรนะครับ ก็ผมก็จะเช็คก่อนนะ ก็คือถ้าเกิด current menu index เนี่ยเป็นเลข 0 ก็หมายความว่าเราอยู่ที่เมนูที่ 0 นะครับ ก็คือเมนู set on time นะครับ ซึ่งถ้าเรากดโอเคในหน้านี้นะครับ เราก็จะต้องเปลี่ยนไปหน้า set on time นะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้ทำนะครับ ก็เดี๋ยวผมติดไว้ก่อนนะครับ to do ก็คือ go to set on time page นะครับ แล้วก็ else if ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเลข1นะครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่าเป็นเลข1ก็คือยังอยู่ที่เมนู set off time ถูกไหมครับ ก็คืออันนี้ก็จะต้องไปที่ set off time page นะครับ แล้วก็ else ก็คืออันสุดท้ายก็คืออยู่ที่ manual อันนี้แหละที่เราต้องการจะเปลี่ยนค่า state ของ relay ถูกไหมครับ ผมก็แค่สั่ง g state g relay state นะครับ เท่ากับตกใจ g relay state นะครับ แค่นี้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเรากดปุ่มโอเคตอนที่เมนูเนี่ยอยู่ในหน้า manual นะครับ Relay ของเราก็ควรจะต้องเปิดติดนะครับเดี๋ยวลองอัปโหลดดูนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเลือกเมนูไปที่หน้า manual นะครับแล้วก็กด Relay ก็จะติดกดอีกทีนึง Relay ก็จะดับนะครับ แบบที่เราต้องการเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเรากดย้อนกลับมาที่หน้า Home นะครับมีอีกจุดหนึ่งที่จะต้องแก้คือที่หน้า Home เนี่ย state ของปั๊มเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนตามการเปิดปิดของ Relay ถูกไหมครับถ้าเรากลับมาที่หน้า home.c++ นะครับสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยเรา hard code เราก็แค่นะครับต้องเช็คก่อนนะครับว่า ถ้า g underscore relay state ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่ามันเป็น1เนี่ยแปลว่า Relay มันติดอยู่ถูกไหมครับผมก็จะสั่ง set cursor นะไปที่ 13.1 นะครับแล้วก็สั่ง print เป็น on ใช่ไหมครับเพราะว่ามันเปิดอยู่ถูกไหมครับจากนั้นนะครับก็ else ก็คือถ้า Relay ปิดอยู่นะครับเราก็จะ ทำเหมือนเดิมก็คือสั่ง print off ถูกไหมครับ แบบนี้ตรงนี้มีจุดที่ต้องระวังนิดนึงก็คือระยะ on กับ off เนี่ยมันไม่เท่ากันใช่ไหมครับเพราะว่า on เนี่ยมันมีแค่ 2 ตัวอักษรใช่ไหมครับส่วน off เนี่ยมันมี 3 ตัวอักษรฉะนั้นเนี่ยระวังด้วยนะครับว่าถ้าเรา set cursor ไปเนี่ยมันจะไม่ยอมเขียนทับนะครับฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเพิ่ม on เนี่ยให้ ระยะเท่ากันก็คือผมจะเพิ่ม space bar 1 อันนะครับ แบบนี้เนาะก็เดี๋ยวผมจะอัปโหลดให้ดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น แบบนี้นะครับสังเกตว่าบนจอเนี่ยก็จะขึ้นว่าปั๊ม off ถูกไหมครับถ้าเกิดว่าผมเปิดไปหน้าเมนูนะครับแล้วก็สั่งเปิด Relay นะครับแล้วก็ย้อนกลับมาที่หน้า home นะครับก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ปั๊มก็เขียนว่าปั๊ม on แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเอาใหม่นะครับ ปิด Relay ออกนะครับแล้วก็ย้อนกลับมา ก็จะเห็นว่าจอ LCD เนี่ยมันแสดง state ของปั๊มเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวตอนหน้านะครับเราก็จะมาเริ่มทำหน้าที่เป็นหน้า set on time 2 อันนี้กันนะครับก็คือ set on time 2 อันนี้นะครับตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรากดไปที่เมนู set on time แล้วเรากดโอเคยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับมันจะต้องนำเราไปยังหน้าที่ใช้ในการตั้งเวลา ซึ่งเป็นหน้าที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีหลายตอนนิดนึงนะครับในการทำหน้าถัดไปนะครับ